มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตามความเรียกร้องของลูกค้านะคะ วันนี้จะพามาทำผัดซีอิ๊วกุ้งสดจ้า ตั้งกระทะรอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะเอากุ้งของเราลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดกลับไปกลับมาให้กุ้งเราสุกนะคะ จังหวะนี้เปิดไฟกลางๆพอนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ ผัดกุ้งด้วยการเบามือนะคะ กลับไปปรับมาค่ะ กุ้งเราก็จะเริ่มออกแดงๆเลยนะคะ หลังจากกุ้งเราสุกแล้วนะคะ เราจะใส่คะน้าต้มของเรานะคะ ทางร้านจะใช้เป็นคะน้าต้มแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายแล้วก็เร็วมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปเลยจ้า เมนูที่เราทำนี้จะเป็นเมนูทางร้านของเรานะคะ อยากจะชวนมาทำนะคะ แล้วก็อยากจะให้รู้ด้วยว่าทางร้านเราทำแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรารอไข่เซ็ตตัวนะคะ เราจะเติมผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ลงไปคลุกเคล้าแบบนี้ ให้ไข่เขามีสีเข้มๆนะคะ เขาจะมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะคะ หลังจากมีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อย เราก็เติมเส้นหมี่ที่เราผัดนะคะ ลงไปผัดด้วยเลยแบบนี้ค่ะ เราจะจังหวะที่เราใส่เส้นหมี่ลงไป เราก็จะเปิดไฟแรงๆนะคะ ผัดให้มีกลิ่นของกระทะนะคะ ขึ้นมาในเส้นหมี่เลยค่ะ ผัดด้วยไฟแรงนะคะทุกคน ผัดให้น้ำที่เรามีความขลุกขลิกแบบนั้นให้เขาหายไปเลยค่ะ เราจะผัดผัดให้น้ำที่เขามีงวดลงงวดลง แล้วก็ผัดให้เส้นหมี่เราแห้งเท่าที่จะแห้งได้นะคะ ว้าว ทุกอย่างเริ่มสุกแล้ว ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วค่ะ กุ้งก็สุกแล้ว คะน้าก็สุก เส้นหมี่เราก็สุกพร้อมทานแล้วนะคะ ควันฟุ้งๆเลยค่ะทุกคน ควันฟุ้งๆเลย ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จังหวะนี้เสร็จแล้วเราสามารถปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะเขี่ยใส่เส้นหมี่ก่อนนะคะ หนึ่งจานค่ะ ตามด้วยกุ้งของเราค่ะ ตักใส่ลงไปเลยจ้า แม่ค้าทำจานเล็กนะคะวันนี้ ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้ว เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วกุ้งสดของเรา น่าทานไหมคะทุกคน ยั่วๆเลย หิวแวะมาทานร้านเราได้นะคะ อยู่บางแค 14 จ้า